บ่ายนี้มาที่สวนจ้า วันนี้มาตัดสับปะรดลูกสวยๆเอาไปส่งลูกค้า ลูกค้าออเดอร์มา เราก็ตัดเอาลูกเหลืองๆสุกๆ ไปส่งเขา ออเดอร์เขาบอกว่าจะเอาไปเป็นของฝากให้คนกรุงเทพ เดินดูตามร่องเช็คดูตามร่องลุงเป็นคนตัดนะป้ามาเป็นกำลังใจให้ลุง เมื่อวันก่อนก็ตัดว่าจะไป ทำเมนูกวนนะกวนสับปะรดน้ำก็ ต้มแล้วก็กรอกใส่ ขวดเอาไว้เอาไปทำเป็นน้ำสับปะรดสดกินแช่ตู้เย็นไว้แล้ว ได้ได้ประโยชน์หลายอย่างเลย เนื้อสับปะรดก็ทำเป็นสับปะรดกวน สับปะรดกินสุกเป็นผลไม้ แล้วก็ น้ำก็ แช่เย็นๆดื่ม ความที่เรามีสับปะรดเยอะก็ มีคนสั่งก็ตัดไปขาย มีแก่ไหมลุงลุงอยู่ด้านนั้น ทางโน้นก็ใช่นะทุกคน ทางนู้นก็ใช่ เดินตามลุงไป ตัดได้เป็นรุ่นๆนะทุกคน สับปะรดสับปะรด มียางอันนี้อีกหลายวัน ข้ามไป ข้ามข้ามเกาะไปเลนโน้น ไปฝั่งโน้น มันจะเป็นแอ่งเป็นคลองอย่างเงี้ยแล้ว พ่อกับแม่เขาก็ไม่รู้จะทำยังไงเขาก็ปลูกข่า ปลูกข่าคน ปลูกข่าไว้โนนนลุงตัดลุงได้แล้วนะ มาเห็นไหมอันนี้พันแดงนะไม่ใช่พันขาวเหมือนอันเมื่อกี้ นี่ เราก็เลือกสวยๆเขาจะได้สั่งเราอีกเพราะว่า ได้กินทั้งปี ได้กินตลอดแหละเพราะว่าเรามีต้นอยู่อย่างเงี้ยเราตัดเดี๋ยวมันก็ขึ้นมาอีก เราก็เลือกเอาแต่หัวสวยๆไปให้เขา ส่งแม่ค้าเขาจะได้เป็นของฝาก ถ้าสับปะรดเราอร่อยหวานฉ่ำเดี๋ยวเขาก็สั่งอีก มีไม่ลงนั่นนั้นแดงไหม สับปะรดสดๆจากสวนเรา กินภายในครอบครัว แจกจ่ายบ้างน้องหัวใหญ่อันนี้หัวใหญ่ยังไม่ยังไม่ยังไม่แก่รอบหน้าน่าจะได้ตัดแล้วนะหัวใหญ่ๆแล้วนะ แจกจ่ายบ้าง ขายก็ขาย กินในครัวเรือนก็กิน พอปลูกไว้เพราะว่า ดินมันเซาะ ดินมันเซาะ ก็ปลูกข่า ปลูกข่า แก่ไหมลุง ปลูกข่าด้วยปลูกสับปะรดด้วย ถ้ายังไม่ได้ก็ยังไม่ต้องตัดเดี๋ยวยังยังเรายังเหลืออีกหลายต้น เหลืออีก เดินไปยาวไปนนก็เป็นสับปะรดต้องขอบขอบสวนยางนั่นก็ใช่นะมี หลายจุดอยู่ เลือกเอาแต่ลูกแก่ๆตัดแดงๆไปให้เขา ได้ไหมลุง ยังไม่ได้นี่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 ทุกคน เดินมาจนเจอแล้วลูกที่พร้อมตัด ไหม ควรเห็นไหม อ่าพร้อมตัดแล้วตัดเลย ได้แล้วลูกที่พร้อมจะตัด เฮ้ กองไว้นี่แหละนนก็ใช่นนนนนนนได้ละ ได้แล้วลูกนั้น